สวัสดีครับ สนุกกับของเล่นของสะสมกับจิ๊กกระต่อนะครับ ช่องที่หาวิธีทิ้งโลกนี้ไว้เบื้องหลังตัวเขา วันนี้ผมอยู่กับกล่องสุ่มนะครับ เป็นกล่องสุ่มจากยุค 90 เลยวันนี้ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ รีวิวเฉพาะกล่องนะครับ เพราะว่าของเล่นหายสาบสูญไปตามกาลเวลาแล้วนะครับ กล่องนี้ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วเลยหรือเปล่านะครับ เป็นงานของค่าย Big One ครับ หน้ากล่องก็จะเป็นหุ่นยนต์ยานรบแล้วก็สามเหมียวยอดนินจานะครับ ของแถมที่น่าจะได้ก็จะเป็นพวกตุ๊กตุนตุ๊กตาละครับ แล้วก็เขาจะไม่ลงสีมาแบบสวยงามแบบนี้นะครับ จะเป็นตุ๊กตุนยางนิ่มๆธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็นินจาคาคูเรนเจอร์นี่ ไม่แน่ใจว่าแถมหรือไม่ ไม่แน่ใจว่าแถมหรือไม่แถมนะครับเพราะจำไม่ได้จริงๆครับ รถบังคับคันเล็กคันใหญ่หุ่นยนต์ต่อสู้นะครับ กล่องสวยงามล่อตาล่อใจเด็กๆครับผม เห็นหน้ากล่องแบบนี้แล้วก็ต้องหยิบแล้วครับ สมัยก่อนครับ เพราะว่าของเล่นมันล่อตาล่อใจจริงๆครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับ วางเปล่า เหลือแต่กล่องครับ ราคาก็ 5 บาทครับสำหรับเจ้ากล่อง Power Box Collection นะครับ 5 บาท Big One ด้วย ทีนี้ด้วยความบังเอิญนะครับ ไปซื้อของที่ร้านค้าให้แม่บ้านนะครับ ไปเห็นเจ้ากล่องนี้ 5 บาทกล่องสุ่มครับ ก็เลยหยิบมาด้วย วันนี้เรามาแกะกันครับ ราคา 5 บาทเท่ากันนะครับ แต่ว่าเป็นงานของปัจจุบันเลยนะครับ ยุคนี้เลย ขอแกะก่อนว่าข้างในจะได้อะไรนะครับ ลุ้นกันสนุกสนุกครับ 5 บาท เป็นอะไรครับ เล็บเหรอ ของเล่นเด็กผู้หญิงครับ ที่ตกแต่งเล็บ แต่ข้างกล่องมันจะเป็นหุ่นแบบนี้นะครับ ไอเราก็คิดว่าจะได้หุ่นยนต์ โอเคลุ้นกล่องต่อไปครับ เราได้ที่ตกแต่งเล็บมาแล้ว อันนี้เป็นอะไร ปืน ปืนครับ พร้อมกับใบพัดครับ เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วยิง มันก็จะลอยขึ้นฟ้า อันนี้เข้าท่าครับ กล่องที่3อะไรเอ่ย ธนู ธนูครับ กดตรงนี้มันก็จะเด้งไปนะครับ เหมือนเป็นหุ่นนะครับ ยิงลูกแก้วสมัยก่อนครับ แต่นี่เป็นธนูครับ อันนี้ดีนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ กล่องที่3ครับ ไม่ใช่สิ กล่องที่4กล่องสุดท้าย <laughs> รถไขลานครับ นั่นไงไขลานครับ ลงทุนไป 20 บาทของที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย วันนี้ก็รีวิวกันสนุกสนุกเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สนุกกับของเล่นของสะสมลาไปก่อน สวัสดีครับ